การดำเนินกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการ สามจุดสองถึงหนึ่ง การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่โอท็อป หรือวิสาหกิจชุมชนภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน กิจการปลาส้มหนุ่มหนองคาย หกสิบสาม เทคโนโลยีทุ่นแรงที่พัฒนาได้แก่ เครื่องซีลสุญญากาศ ผลของการพัฒนาเครื่องซีลสุญญากาศ สามารถลดต้นทุนในการผลิต มีกำลังในการผลิตที่เพิ่มขึ้นและมีประสิทธิภาพ ช่วยย่นระยะเวลาในการบรรจุให้เร็วขึ้น ผลิตภัณฑ์สามารถจัดจำหน่ายในระยะทางไกลได้ ทำให้ไม่เกิดปัญหาการรั่วซึมของน้ำปลาส้มภายในบรรจุภัณฑ์ ขั้นตอนการบรรจุปลาส้ม มีฝ่ายผลิตหนึ่งคนทำงานเฉลี่ยวันละ แปด ชั่วโมง ผลจากการพัฒนา ขั้นตอนการบรรจุปลาส้ม ใช้เวลา ห้าจุดห้า ชั่วโมง คิดเป็นมูลค่าต้นทุนการผลิตลดลง ยี่สิบแปดบาท สิบสาม สตางค์ต่อรอบการผลิต คิดเป็นลดลงร้อยละ สิบสอง เมื่อเทียบกับต้นทุนค่าแรงเท่าเดิม กำลังการผลิตเดิมของผลิตภัณฑ์ปลาส้ม ก่อนการพัฒนา มีกำลังการผลิตที่ สามสิบ แพ็คต่อ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง หลังจากการพัฒนา สามารถเพิ่มกำลังการผลิตเป็น สามสิบ แพ็คต่อ สามสิบ นาที คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม ซึ่งคิดเป็นมูลค่า สามพันหนึ่งร้อย บาท หรือลดลงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง